สมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด ภาคีเครือข่ายทั้งไทยและต่างประเทศเข้าร่วมการประชุมกว่า สามพัน คน โดยนายเดชอิศขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และรองประธานกรรมการสุขภาพแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับภาคีเครือข่ายยุทธศาสตร์ ภายใต้ประเด็นหลักเศรษฐกิจยุคใหม่สร้างสุขภาวะไทยยั่งยืน ซึ่งมีภาคีเครือข่ายสมาชิกสมัชชาสุขภาพ ผู้ทรงคุณวุฒิและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในที่ประชุมกว่า สองพัน คน และผ่านระบบออนไลน์อีกกว่า หนึ่งพัน บัญชี พร้อมกันนี้นายเดชอิศขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นตัวแทนประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ขับเคลื่อนมติสมัชชาอนามัยโลก การมีส่วนร่วมของสังคม พร้อมเดินหน้าแสวงหาฉันทมติสองระเบียบวาระ พลิกโฉมกำลังคน ท่องเที่ยวแนวใหม่ พร้อมเสนอสองประเด็นใหญ่ ทวงคืนสิ่งแวดล้อม สานพลังสู้ เอ็น ซี ดี เอส เป็นวาระแห่งชาติ
ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับทุกภาคีเครือข่ายมาร่วมกันลงมติการดูแลสุขภาพแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือการเสริมสร้างสุขภาพกับการซ่อมแซมการเสริมสร้างก็คือต้องดูแลสุขภาพอย่าให้คนไทยเป็นโรคครับอย่าให้คนไทยเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าสาเหตุมันจากอะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งแวดล้อมผมว่าสิ่งแวดล้อมสมัยก่อนกับวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากทำให้สุขภาพคนไทยมีผลกระทบเรามีโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาอยู่มากมายในประเทศโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่รับผิดชอบสร้างทั้งอากาศเป็นพิษสร้างทั้งน้ำเสียล้วนแล้วแต่เป็นผลกระทบต่อสุขภาพคนไทยทั้งสิ้นผมอยากให้กลับไปดูต้นทางจริงๆผมว่าคนไทยถึงเวลาแล้วต้องคิดสมัยปู่ย่าตายายเราแทบจะต้องไม่ไม่ใช้โรงพยาบาลเลยอาหารการกินการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้โรคที่น่ากลัวที่สุดที่อันตรายต่อเศรษฐกิจของประเทศมากที่สุดคือโรค เอ็น ซี ดี คือโรคที่เกิดจากนิสัยเราเองเกิดจากพฤติกรรมเราเองเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันโรคมะเร็งโรคนี้เนี่ยทำให้คนไทยตายปีหนึ่งไม่น้อยกว่า สี่แสนคนนะครับต่อปีโรคนี้เนี่ยทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเสียหายปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขต้องใช้งบประมาณในการมาดูแลรักษาโรคนี้ครับปีหนึ่งไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยช่วยกันดูแลสุขภาพตัวเองออกกำลังกายกินให้เป็นผมว่าสามารถประหยัดงบประมาณแผ่นดินไปเยอะมาก
ความตั้งใจของพวกเราอยากเห็นการขับเคลื่อนในปีนี้เป็นเรื่องของเศรษฐกิจจูงมือกับสุขภาพ ประเทศกำลังอยู่ในช่วงวิกฤต แล้วถ้าเราต่างฝ่ายต่างอยู่ ต่างฝ่ายต่างทำแบบนี้เราจะไม่รอดอีกต่อไป ตัวเลขจากกระทรวงสาธารณสุขยืนยันกับเราเลยว่า คนจะต้องป่วยติดเตียงก่อนตาย หก ปี รู้ไหมครับว่าตัวนั้นทำลายเศรษฐกิจทำลายความรู้สึกทำลายประเทศอย่างใหญ่หลวง คนที่ทานของหวานเยอะๆ ดูดบุหรี่จัดๆ ดื่มเหล้าเยอะ อายุจะหายไปอีกสิบกว่าปี ผมว่าตัวเลขอย่างเงี้ยน่ากลัวมากๆเลย ถ้าเราไม่เริ่มให้ความสำคัญกับวิกฤตของประเทศในครั้งนี้ ด้วยการที่มารวมแรงรวมใจกัน จับไม้จับมือไปด้วยกัน เศรษฐกิจไม่มีทางยั่งยืนเลย ถ้าไม่ดูแลผู้บริโภค ถ้าไม่ดูแลพนักงานในองค์กร ถ้าไม่ดูแลชุมชน นี่คือ เมสเสจ หรือข้อความที่คณะกรรมการชุดนี้ต้องการจะส่งในครั้งนี้อยากชักชวนคนไทยทุกคน หกสิบ กว่าล้านคน มาร่วมผนึกกำลังขับเคลื่อนไปด้วยกัน อาจจะช้าหน่อย แต่จะยั่งยืนอยู่กันอย่างยาวนาน ทุกคนมีความสุข ต่อไปนี้จะมีแค่คำว่าเกิดกับแก่ ไม่มีคำว่าเจ็บอีกต่อไปในสังคมไทย สิ่งนี้คือสิ่งที่สมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ทั้งในเชิงพื้นที่ เชิงจังหวัด เชิงตำบล เชิงอำเภอ เชิงประเด็น ทุกคนรวมใจกันมาทำ และเราเชื่อเหลือเกินว่าในมิติสองมิติในวันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างดีๆ ที่ให้เห็นเรื่องประสิทธิภาพของเศรษฐกิจที่จูงมือไปพร้อมกับสุขภาพ ฝากทุกคนช่วยกันเข้ามาผนึกกำลังด้วยกันขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ ไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้อีกแล้ว เท่ากับสุขภาพและชีวิตของคนไทย